สวัสดีครับลูก
ครับ
สวัสดีครับ ทำยังไง
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่น้อยลูกดกมาให้ละค่ะ มื้อนี้แม่น้อยมีข่าวดีมาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังอีกคือเก่าค่ะ ค่ะ เบิ่งรูปหลานไปกันเบื่อนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าจะเอาแต่ภาพนิ่งมากะย้านพี่น้องเบื่อนะคะ ก็เลยเอาภาพน่ารักน่ารักของลูกหลานมาให้เบิ่งนะคะ ค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าข่าวดีแม่น้อยมีมาฝากมาต้อนมีหยังแน่นะคะเนาะ ก่อนจะฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่น้อยนำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ แม่น้อยจะเอามาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะคะเนาะ มาฟังกันเลยค่ะว่าข่าวดีอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ นับถอยหลังอีก 4 มื้อ โครงการคนละครึ่งเฟส 2 ลงทะเบียน จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะเนาะ วันที่ 12 ธันวาคม 2563 นะคะ เพิ่นลงข่าวว่าหากนับถอยหลังตั้งแต่มื้อนี้ถึงวันที่ 16 นะคะ ธันวาคม 2563 จะเหลือเวลาแค่ 4 มื้อเท่านั้นที่รัฐบาลเพิ่นจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะคะ หลังจากคณะรัฐมนตรี ครม. เพิ่นมีอนุมัติเงื่อนไขโครงการในระยะที่ 2 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะเนาะ มาตรการโครงการในระยะที่ 2 จะมีรูปแบบการดำเนินเช่นเดียวกันกับระยะแรก ที่ภาครัฐเพิ่นจะร่วมจ่ายร้อยละ 50 แต่บ่ให้เกิน 150 ต่อคนต่อวันนะคะ ต่อวันนะคะเนาะ แต่มาตรการในระยะที่ 2 กะมีรายละเอียดมีดังนี้ค่ะ รายละเอียดคนละครึ่งสำหรับผู้ที่รับสิทธิ์ในเฟส 2 นะคะ 1 จะเริ่มเปิดเฟสให้ลงทะเบียนวันที่ 16 ธันวาคม 2563 โดยจะปิดการลงทะเบียนเมื่อครบ 5 ล้านสิทธิ์นะคะ 5 ล้านคนนะคะเนาะ ตามที่กำหนดไว้นะคะ 2 ผู้ลงทะเบียนในเฟส 2 จะได้รับเงินจำนวน 3,500 บาทนะคะ โดยเงิน 500 บาทจะเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลนะคะ 3 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟส 2 สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ รายละเอียดคนละครึ่งสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะเนาะ กะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟส 1 จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาทนะคะ เช่นเดียวกับผู้ที่ลงทะเบียนในเฟส 2 นะคะเนาะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟส 1 รัฐจะขยายเวลาการใช้สิทธิ์จากเงินคงเหลือให้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ เช่นเดียวกันกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟส 2 นะคะ ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ในเฟส 1 จากการบ่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 มื้อหลังจากได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ สามารถลงทะเบียนในเฟส 2 ได้เลยนะคะเนาะ ในการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะเนาะ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะเนาะ แล้วก็ระยะเวลาในการใช้สิทธิ์นะคะ เฟส 1 สามารถจะมีระยะเวลาใช้จ่ายวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ ส่วนเฟส 2 จะมีระยะเวลาในการใช้งานตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ แล้วก็วิธีโหลดแอปเป๋าตังสำหรับรับเงินนะคะเนาะ แอปเป๋าตังสามารถดาวน์โหลดและใช้งานได้กับโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะคะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สมาร์ทโฟน Android เข้าไปที่ Google Play นะคะ Store ตามที่ลิงก์นี้นะคะเนาะ แล้วก็เพื่อดาวน์โหลดแอปสำหรับเวอร์ชัน 4.4 ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็ให้กดติดตั้งนะคะ หรือ install นะคะเนาะ แล้วก็ iPhone ค่ะ ให้เข้าไปที่ App Store ตามลิงก์นี้ค่ะ เพื่อดาวน์โหลดแอปสำหรับ iOS 9.0 เท่านั้นนะคะเนาะ จากนั้นก็ติดตั้งคำว่า install ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่แม่น้อยมาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะคะเนาะ แล้วก็เบิ่งภาพป่วนๆของผู้บ่าวดื้อๆไปนำนะคะเนาะ หากแม่น้อยอ่านข่าวติดบกพร่องหม่องใดแม่น้อยก็กราบขออภัยมา ณ จุดๆนี้นำนะคะเด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย ก็มีภาพตลกๆของลูกหลานมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ ก็จะมีความดื้อความซนนะคะ เบิ่งไปนำฟังข่าวไปนำนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ